ครับหลังจากเพื่อนๆได้ดูการแกะกล่องไปแล้วนะครับ อุปกรณ์ที่ได้มาก็มีประมาณนี้นะครับก็คือ ตัวสายนะตัวสายแล้วก็ มีแผ่นนะครับ แผ่นก็นี้ก็น่าจะเป็นข้อมูลนะข้อมูลต่างๆแล้วก็เป็น การันตีด้วยนะครับเป็นใบการันตีการ์ดนะประมาณการ์ดอะไรอย่างงี้ก็ข้อมูลนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีใบ thank ด้วยนะครับใบขอบคุณนะ เป็นการ์ดขอบคุณนะครับก็จะมี QR code ให้สแกนน่าจะ เหมือนว่า follow อะไรอย่างเงี้ยติดตามพวกเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นตัวกล่องนะตัวกล่องบรรจุภัณฑ์นะครับ ดูข้อมูลคร่าวๆก่อนนะอธิบายข้อมูลคร่าวๆก่อนนะครับ ก็นี่นะครับก็จะเป็น Twin 2in1 cable นะครับก็60 วัตต์นะ power delivery นะครับก็คือ PD นะครับ ก็สามารถใช้ชาร์จคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับคอมพิวเตอร์ charging ข้อมูลสเปคคร่าวๆ Type C 20 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ 20คูณ3นะก็ 60 วัตต์นะครับถ้าเป็นพวก IP นะคือน่าจะเป็น iPhone นะครับก็คือ 5 โวลต์ 2 แอมป์ max ก็คือสูงสุดของเขานะครับก็ speed นะ speed sync data นะครับของ USB ก็ยังเป็น speed ธรรมดานะครับก็คือ 480 เมกะบิต per sec นะครับ แต่ข้อมูลเขาว่าเป็น double นะครับ double นะ ก็คือคูณ 2 เข้าไปนะครับ 480 เมกะบิต per sec ก็คูณ 2 ก็จะเป็นประมาณ1 gig เลยก็คือเร็วเขาว่าเร็วกว่าสายแบบซิงเกิลทั่วไปนะครับอันนี้คือเป็นแบบ double อะไรประมาณนี้อันนี้ผมไม่มีทดสอบผมคงจะไม่ได้ทดสอบเพราะว่าผมไม่มีอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่สามารถส่งถ่ายข้อมูลที่มี2หัวนะ Type C ทั้ง2ฝั่งไม่มีนะครับคอมพิวเตอร์ผมก็เป็นพอร์ต USB Type A ธรรมดานะครับ ก็คือต้องใช้พวกแท็บเล็ตนะพวกแท็บเล็ต Pro พวก macbook อะไรอย่างงี้ก็ถึงจะสามารถดู speed ได้ แต่ก็คงเป็น USB 2.0 นั่นนะครับแต่อาจจะ up speed เพราะว่าเขา มีชิปทั้ง2ด้านก็คูณ2เข้าไปก็คงจะ900นะ ประมาณ1 gig นะครับไม่ถึง USB 3.0 นะถ้า 3.0 ก็5 กิกะบิต 3.1 ก็เป็น10 กิกะบิต 3.2 ตอนนี้ก็ปาเข้าไป 20 กิกะบิตนะครับความเร็ว ก็ความยาว 1 เมตรนะครับ ก็อลลอยนะอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ไนลอนสายก็เป็นสายถักไนลอนนะ ดูแข็งแรงอยู่ครับ ก็สีดำก็ไม่มีอะไรการส่งถ่ายข้อมูล speed เห็นไหมครับ 400 ไม่เขาบอกว่าเป็น dual port support ก็คือ 2 ด้านนะ ก็นี่ครับก็สามารถใช้กับอุปกรณ์พวก Type C ต่างๆนะแต่ก็พวก IP device ก็คือพวก iPhone นั่นแหละนะครับ โอเคไม่มีอะไรอันนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็มีสติกเกอร์นะ เป็นคล้ายๆลายน้ำว่าของแท้อะไรหรือเปล่าครับอะไรอย่างนี้นะ มี QC Pass ด้วยนะครับ สติกเกอร์คือผ่าน QC มาแล้วนะ ก็น่าจะของแท้อยู่นะอันนี้สั่งมาจากนี่แหละครับ มาจากแผ่นดินใหญ่ ราคาก็ถ้ารวมส่งแล้วก็ประมาณ100ปลายๆนะครับ ที่ผมสั่ง ซื้อมาใช้นะครับ เขาระบุว่าใช้กับ Samsung S10 ได้นะ สามารถชาร์จเร็วได้แต่ผมยังไม่ได้ทดสอบว่าชาร์จเร็วได้จริงไหมเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับอันนี้ก็ดูนะครับก็มีแค่นี้เอง ไม่มีอะไรก็มีกล่องกับตัวแพ็คนี่นะครับ นี่ผมจะแกะสายเลยนะ เพื่อจะแกะสายทดสอบดูนะครับ ก็นี่แหละครับ มีพิมพ์ด้านเดียวนะครับด้านนี้ก็ไม่มีพิมพ์ฝั่งนี้ไม่มีพิมพ์นะครับ ไม่มีสกรีนนะไม่มีสกรีนชื่อก็ดึงออกอย่างนี้นะครับ เขาว่าแข็งแรงนะขาดยากเขาว่าอย่างนั้นนะเหนียวนะครับ หัวก็เป็น Type C ทั้งสองฝั่งนะครับ Type C ตัวผู้นะตัวนี้ก็เรียก อันนี้ก็เป็นหัว Lightning นะครับ หัว Lightning สำหรับ iPhone นะพวกโทรศัพท์ iPhone นะครับ หรืออะไรต่างๆนี่แหละนะพวกใช้กับตระกูล iPhone นะครับ ก็จะมีตัวรัดอยู่นะตีนตุ๊กแกรัด ความยาวก็1 เมตรนะครับตามที่เขาระบุ นะประมาณนี้ นี่ครับก็สายดูแข็งแรงนะครับเป็นสายถักไนลอนนะ สายถักไนลอนนี่ก็ แข็งแรงอยู่แล้วครับการดึงสายค่อนข้างใหญ่เดี๋ยวผมวัดขนาดสายก่อน เผื่อเพื่อนๆสนใจอยากสั่งมา ใช้บ้างนะครับซื้อมาใช้บ้างนะ เดี๋ยวผมวัด ขนาดสายก่อนนะครับ ก็ประมาณ4 square มิลนะ สายประมาณ4 square มิลนั่นแหละครับ นะ ทีนี้ผมจะทดสอบนะครับทดสอบการจ่ายกำลังนะการจ่ายกระแสไฟฟ้าของตัวสายนะครับว่าจ่ายได้จริงไหมนะ60 วัตต์ 60 วัตต์ถ้า 20 โวลต์ก็จ่าย 3 แอมป์นะครับปกติสายพวกนี้ก็ต้องรองรับแรงดันไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับตั้งแต่โวลต์2โวลต์ไปจนถึง 30 โวลต์ก็คือ 30 โวลต์ยังไงก็รองรับได้นะส่วนกระแสไฟนี้จะรองรับได้แค่ไหนก็คืออยู่ที่ขนาดของเส้นทองแดงนะ เส้นทองแดงใหญ่ก็จ่ายกระแสได้เยอะนะครับก็คือความต้านทานของสายความต้านทานภายในของสายก็น้อยก็สามารถกระแสก็ได้ผ่านได้ดีตามหลักเทคนิคนะ ผมจะใช้ตัวนี้นะเหมือนเดิมใช้ตัว test นี่นะครับ ตัวทดสอบในตัวเป็น USB loader นี่นะเหมือนเดิมนะครับ แล้วผมจะใช้ตัว power bank นะเพราะว่าผมไม่มี wall charge นะ wall charger นะครับ wall charger แบบหัว Type C นะครับ เป็นแค่เป็นแบบ USB เป็น USB Type A ธรรมดาไม่มีตัว Type C นะครับ ก็คือไม่มีตัว wall charge คือเป็น PD ไม่มี PD output นะ ก็เลยจะใช้ตัวเป็น power bank นี่นะครับ power bank eDoop E29 เป็นตัวทดสอบนะ เป็น Type C เป็น PD ด้วยนะครับก็จะได้ทดสอบเลย เริ่มทดสอบที่ 1 แอมป์ก่อนนะครับอันนี้ดูที่แรงดันนะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดู แรงดันไปด้วยนะครับ จ่ายกระแส 1 แอมป์นะครับ แรงดันจะตกอยู่ที่ 4.8 โวลต์นะ ยองอยู่จ่ายก็เป็น 5 โวลต์ปกตินะครับ ห้ามลงต่ำกว่า 4.5 โวลต์ถ้าต่ำกว่านี้ก็ถือว่าการจ่ายกระแสไฟไม่เสถียรแล้วไม่เพียงพอนะครับ ผมจะทดสอบที่ 5 โวลต์ก่อนว่าจ่ายกระแสได้เท่าไหร่นะผมจะเริ่ม ให้ดึงกระแสจากตัว power bank นี่นะครับ ว่าเขาสามารถ รองรับกระแสไฟได้ 3 แอมป์จริงไหมนะครับ 4.6 โวลต์นะครับยังพอรับได้นะ ก็ประมาณ ได้ 3 แอมป์จริงนะครับกระแสได้ 3 แอมป์จริงก็คือประมาณ 4.5 4.6 ประมาณนี้นะครับ จ่ายได้จริงนะ ทีนี้เราดู การดึงกระแสของ Quick Charge ดูนะครับ Quick Charge 3.0 นะครับ เพิ่มแรงดันขึ้นไปเรื่อยนะครับ แล้วเขาจ่ายได้ที่ ตัว power bank 12 โวลต์นะ แรงดันตกเท่าไหร่นะครับ จ่ายได้ 11.8 โวลต์นะครับ 11.8 ก็คือจาก 12 สภาวะปกตินะ ครับสูงสุดแล้ว แสดงว่าจ่ายได้ครับตัวสายจ่ายได้ ดูว่าสายตัวนี้รองรับอะไรบ้างนะครับรองรับ Adaptive Fast Charge ไหมลองดูนะครับ ว่าขึ้นไป 9 โวลต์ไหมไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นนะไม่รองรับของ huawei ไหมครับ FCP รองรับนะ FCP 9 โวลต์นะครับรองรับ power delivery ไม่ได้ test ไม่ได้ครับตัวนี้ไม่มี trigger เขานะครับ ก็ได้แค่ test แค่ Qualcomm Quick Charge ตัวนี้ได้แค่ 12 โวลต์ 20 โวลต์ไม่ได้นะครับอยู่ที่ตัว power bank ด้วยนะ ข้อมูลลงขายนะครับ เขาว่า Samsung สามารถ ชาร์จ Quick Charge ได้ด้วยนะครับตัวสายนี้นะ เพราะฉะนั้นผมจะชาร์จ ตัว Samsung Galaxy S10 Plus นะที่ผมถ่ายวิดีโออยู่นี้นะครับที่ผมบันทึกวิดีโอนี้ ปกติช่องนี้เป็น Quick Charge ใช่ไหม ของ Power Bank นะครับเมื่อผมเสียบนะผมจะเสียบนะครับ ตอนนี้ขึ้นชาร์จนะครับที่ตัวมือถือนะ แต่ ตัว LED ดวงแรกนะครับสังเกตถ้าเป็นสีขาวคือเป็นการชาร์จธรรมดานะครับถ้าเป็นสีเขียวก็คือเป็นการชาร์จไวนะเป็นพวก Quick Charge ต่างๆนะครับ เห็นไหมครับก็ยังเป็นสีขาวปกตินะอันนี้คือสายของ Samsung แท้เลยนะที่แถมมากับเครื่อง Galaxy S10 Plus ของผมเลยตัวนี้นะครับ ก็ ชาร์จธรรมดานะ ธรรมดานะครับ ทีนี้ผมจะใช้ นี่นะครับ สายที่ Baseus นะเขาอ่านว่า Baseus หรือเปล่า Baseus นะครับ Baseus นะที่อ่านกันเนี่ย ไม่รู้ออกเสียงถูกเปล่านะครับ ผมจะใช้ช่องนี้นะช่อง Type C นะครับ แล้วทีนี้ผมจะเสียบเข้า นะ Galaxy S10 Plus นะครับ เห็นไหมครับ เปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีเขียวแล้วนะครับ เป็นการ fast charge แล้วชาร์จเร็วแล้วนะครับ ถ้าเอามาใช้กับเนี่ยนะ eDobe E9 เนี่ยช่อง Type C นี่ก็ ตรงนี้ก็สามารถใช้กับพวกมือถือ Android ได้นะครับ huawei ก็รองรับ FCP เมื่อกี้ใช่ไหมทดสอบก็รองรับนะครับ พวกชาร์จไว huawei นะ Samsung S10 Plus ของผมก็รองรับเป็น Quick Charge แล้ว ทีนี้ถ้าจะไปใช้กับพวก iPhone นะครับ iPhone ต่างๆเนี่ยก็เสียบตัวอะแดปเตอร์เนี่ยแปลงหัวเนี่ยเป็น Lightning แล้วนะครับ ก็เป็นรองรับ PD ได้เลย ทีนี้ผมก็สามารถใช้กับ มือถือผมกับ ระบบชาร์จเร็วของ eDobe ได้แล้วทีนี้นะตอนแรกก็ใช้ช่องนี้ชาร์จธรรมดานะครับ ชาร์จธรรมดา แต่พอมาใช้สายตัวนี้ Type C to Type C นะ แถมมี Lightning มาหัว Lightning เพิ่มมาอีก ทีนี้ก็ สามารถพกแค่เส้นนี้กับ power bank ตัวนี้ไป ก็สามารถใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iPhone นะ พวก macbook Desktop อะไรพวกอะไรต่างๆนะ พวกแท็บเล็ต Android ก็ต้องเป็นพอร์ต Type C อะเนาะ ถ้าเป็น Micro USB ก็คงไม่ได้ โอเคครับ นี่เป็นการทดสอบสายเพื่อท่านใดสนใจซื้อมาใช้ได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ